สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินมื้อนี้พาเข้าป่ามาเก็บเห็ดค่ะ หลังจากเขาบ่มีแดดตากก็เลยมาหาเห็ด มันก็ออกอีหลีพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกเห็ดปวกน่าหาเฮาเก็บเห็ดปวกค่ะมื้อนี้ น่าหาหาเห็ดพุ่นน่ะกับคุณยายมาสองคน สองคน
การดี
ปาด เอ้ย ดอกน้อยๆก็มีเด้อพี่น้อง ดอกน้อยๆก็มี ดอกน้อยๆก็มี ตุ่มๆอยู่ก็มี หั่นน่ะ ตุ่มๆอยู่ก็มี เอ้ยเห็ดปวกหยังมาออกยามนี้เนาะบัด เห็ดปวกหยังมาออกยามนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ข้าวดอก็เกี่ยวไปแล้ว
เอิ้นเห็ดปวกข้าวดอ
ข้าวดอบัดนี้บ่แม่นเห็ดปวกข้าวดอเด้เห็ดปวกข้าวกลาง เห็ดปวกข้าวกลางว่ามันเป็นข้าวกลางละข้าวดอเพิ่นเกี่ยวจะเบิดละ เอาเก็บค่ะเก็บ
นี่แหละเพิ่นดูดไว้ซื่อๆแม่นจังก็
บ่เพิ่นดูดไว้ติ
มันแล้วเกี่ยวข้าวดอนั่นนี่
อืมเห็ดปวกข้าวดอคือเก่าค่ะ โอ้ย พี่น้อง ฝนก็ตกดีหึมคักซุ่มคัก อ้ายดึงขึ้นว่าล่ะ ดอกตูมดอกบานก็มี ผู้หนึ่งเก็บอยู่ทางพูน ผู้หนึ่งเก็บอยู่ทางพูน
การรอดนี่นะคือขี้คร้าน ขี้คร้านรอด
ดอกบานก็มีดอกน้อยก็มีพี่น้อง ล่มควางคือไหม เอา ป้ากิมเอากิมเอา น่ะ น้อง น้อยอยู่กำลังขึ้นก็มี กำลังขึ้นก็มี
เสียดายแล้วงาม
กำลังขึ้นก็มี
พอแล้ว มันเป็นพอดี อะไร
อืม
อืม
พุ่นน่ะ
งานนี่มึงอยู่ งามงาม
น้องเดียวได้เป็นกิโลพุ่นติ ปาด ปาดปาดปาดหมู่นี่แหมเอาได้บ่ล่ะเอาบ่ได้ว่ามันเป็นเสื้อ ปาด ลมหมดละพี่น้อง ลมหมดละ พุ่นน่ะ อ่ะแต่เสียดายแท้น่ะ พุ่นน่ะเปื่อยเบิด มาเมื่อวานนี่พอดีแท้น่ะ ปาดเอาได้บ่ล่ะน่ะ ปาด เท่ากันล่ะพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ ปาดแต่เสียดายแท้พี่น้องเอ้ย น่ะน่ะ น่ะน่ะ เท่าเบิดไว้มันเป็นเสื้อค่ะ ปาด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 พุ่นน่ะแต่เสียดายบ่พี่น้อง ปาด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  ดอกใดแข็งก็สิเอาดอกใดบ่แข็งก็บ่เอาพุ่นน่ะเปื่อยเบิดเลย เปื่อยเบิดเลย ไว้เป็นเสื้อค่ะเอาคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ